สวัสดีทุกคน ฉันชื่อลิซ่า และฉันอายุ 18 ปีนะ ฉันอาศัยอยู่ในซีแอตเทิลกับครอบครัวของฉัน ทำไมฉันต้องบอกข้อมูลทั้งหมดนี้นะหรอ ก็ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเริ่มต้นเล่าเรื่องราวของฉันให้พวกคุณฟังยังไงดี เพราะแท้จริงแล้ว เรื่องราวมันก็เกี่ยวกับพ่อแม่ของฉันที่แต่งงานกัน แล้วก็เกี่ยวกับแฟนสาวของพ่อ โอ้ แล้วก็เกี่ยวกับแฟนสาวของแม่ด้วย ใช่ คุณได้ยินฉันถูกแล้ว จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรื่องในครอบครัวของฉันมันจะซับซ้อนขนาดนี้ พวกเรามีชีวิตที่แสนธรรมดา ยกเว้นพ่อของฉันที่ทำงานในแวนคูเวอร์ที่เป็นเมืองเกิดของพ่อ พ่อมักจะเดินทางไปทำธุรกิจและอยู่ที่นั่นนานมาก บางครั้งเขาก็พาแม่ไปด้วย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาไม่เคยยอมให้ฉันไปกับพวกเขาเลย แต่ก็นะ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม ทั้งหมดนี้เริ่มต้นเมื่อฤดูร้อนที่แล้ว ตอนที่โรเบอร์ตาญาติห่างๆและเพื่อนวัยเด็กของพ่อ เดินทางมาจากเมืองแวนคูเวอร์เพื่อเยี่ยมพวกเรา แม่บอกฉันว่าโรเบอร์ตาเคยมาเยี่ยมพวกเราหลายต่อหลายครั้ง แต่มันก็เมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กอยู่ ฉันเลยจำเธอไม่ได้ จากนั้นแม่ของฉันก็ให้ดูภาพวันแต่งงานที่มีโรเบอร์ตาอยู่ และพูดย้ำว่าโรเบอร์ตาเป็นคนดี และฉันควรจะดีกับเธอด้วยตอนนั้นฉันก็เริ่มรู้สึกทะแม่งทะแม่ง ฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับโรเบอร์ต้านี่ ทำไมแม่ต้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยล่ะ เรื่องแปลกๆ เรื่องที่2เกิดขึ้นหลังจากที่โรเบอร์ต้ามาถึง เราทุกคนทานอาหารค่ำอย่างมีความสุข และดูหนังจนดึก พอถึงเวลาเข้านอนก็มีคำถามขึ้นมาว่าโรเบอร์ต้าจะนอนที่ไหน โชคดีที่เรามีห้องนอนว่าง แม่ของฉันเลยขอให้โรเบอร์ต้าพักค้างคืนกับพวกเรา แต่โรเบอร์ต้าบอกว่าเธอไม่ต้องการรบกวน ในตอนนั้นฉันรู้ว่าโรเบอร์ต้าจะอยู่ที่ซีแอตเทิลเป็นเวลา2สัปดาห์ แต่แม่ก็ไม่อยากให้โรเบอร์ต้าจ่ายค่าโรงแรม โรเบอร์ต้าก็เอาแต่บอกว่าเธอไม่อยากรบกวนพวกเรา พ่อของฉันก็เงียบไปพักใหญ่ จนกระทั่งเขาพูดว่าเขาจะไปแวนคูเวอร์วันพรุ่งนี้ การสนทนาทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้ฉันสับสนมากเข้าไปใหญ่ ประการแรก ทำไมพวกเขาถึงสนใจเรื่องไร้สาระนี้มากขนาดนี้ ประการที่2โรเบอร์ตาจะทำอะไรในซีแอตเทิลถึง2สัปดาห์ ถ้ารู้ว่าพ่อของฉันกำลังจะเดินทางไปที่อื่น โรเบอร์ตาเป็นถึงญาติและเพื่อนของพ่อเลยนะ เธอไม่มาเยี่ยมพ่อหรอ ในที่สุดเรื่องก็จบลงด้วยการประนีประนอมที่แปลกๆ โรเบอร์ตาจะอยู่อพาร์ตเมนต์ของพวกเรา 2-3 วัน แล้วย้ายไปอยู่ที่โรงแรม แต่ในช่วงเวลาที่โรเบอร์ตาควรจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ฉันแทบไม่เห็นเธอเลย เธอใช้เวลาอยู่กับแม่ตลอด และในเย็นวันหนึ่ง แม่และโรเบอร์ตาก็ไปที่โรงละครและที่อื่นๆ จนกระทั่งดึกมาก แม่เลยส่งข้อความถึงฉันว่า พวกเขาไม่กลับบ้านและนอนที่บ้านเพื่อนของพวกเขา เอาจริงๆนะ ฉันไม่เข้าใจว่าแม่และโรเบอร์ตาจะมีเพื่อนคนเดียวกันได้ยังไง แล้วทำไมพวกเราต้องเถียงกันว่าโรเบอร์ตาจะนอนที่ไหน ถ้าเธอมีที่พักที่อื่น ฉันมีคำถามมากมายในหัวที่ฟังดูโง่ๆ ฉันเลยตัดสินใจไม่พูดมันออกไป ในที่สุดผ่านไป2 สัปดาห์โรเบอร์ต้าก็กลับไป วันรุ่งขึ้นพ่อของฉันก็กลับมาจากทำงาน ฉันคิดถึงและดีใจมากที่ได้เจอเขา แต่แม่ของฉันแค่เข้าไปกอดเขา และแทบจะไม่ยิ้มเลยด้วยซ้ำ หลังจากที่โรเบอร์ต้ากลับไป เธอก็ดูเศร้าๆและดูเหม่อๆไป หลังจากผ่านไปประมาณ1 เดือน แม่ของฉันบอกพวกเราว่าเธอมีธุระด่วนในแวนคูเวอร์ ในที่สุดฉันก็รู้ว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน แต่ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับเรื่องนี้ ฉันเลยตัดสินใจทำสิ่งที่ง่ายที่สุด ฉันแอบฟังแม่ตอนคุยโทรศัพท์ ในไม่ช้าฉันก็ได้ยินเสียงของแม่ หลังจากที่เธอคุยกับใครสักคนทางโทรศัพท์อย่างเงียบๆ เธอกระซิบว่าฉันคิดถึงคุณจะแย่แล้ว ฉันตกใจแทบแย่จนแทบจะกระโดดเลย และประตูที่ฉันซ่อนอยู่ก็ดังเอียด แม่หันกลับมาอย่างตกใจ ฉันเลยตัดสินใจโจมตีเธอ ฉันขอคำอธิบายจากเธอ และเพื่อให้คำพูดของฉันดูน่าเชื่อถือขึ้น ฉันเสริมไปว่าพ่อก็น่าจะสนใจเหมือนกันว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น แม่หยุดเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็โชว์ชื่อของเจ้าของเบอร์ที่เธอเพิ่งคุยไป เธอชื่อโรเบอร์ต้านี่ ลิซ่า แม่ของฉันพูด โรเบอร์ต้าเป็นแฟนสาวของแม่เอง เราอยู่ด้วยกันมาพักหนึ่งแล้ว พ่อของลูกรู้หมดทุกอย่าง เขาก็มีแฟนสาวแวนคูเวอร์เหมือนกัน ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันได้ยิน ฉันเกือบเป็นลมไปเลย พอฉันมีสติกลับมา ฉันมีคำถามเป็นล้านคำถามที่อยากถามแม่แต่เธอขอให้ฉันรอจนกว่าพ่อจะกลับบ้านจากที่ทำงาน มันจะดีกว่าสำหรับพวกเราทุกคน ถ้าพวกเขาอธิบายทุกอย่างด้วยกัน หลังจากนั้นพวกเราทุกคนก็รวมตัวกันรอบโต๊ะเพื่อสนทนาเรื่องสำคัญนี้ นี่ก็ดูเหมือนการสนทนาระหว่างพ่อแม่ลูกปกติปกติ ถ้าไม่นับเรื่องหัวข้อสนทนา พ่อแม่ของฉันจะอธิบายให้ฟังว่าแฟนของพวกเขามาจากไหนปรากฏว่าโรเบอร์ตาเป็นเลสเบี้ยน เธอเป็นญาติและเพื่อนของพ่อ 18 ปีที่แล้ว โรเบอร์ตาแทบจะเป็นหนึ่งในคนแรกๆที่พ่อของฉันพาไปที่ซีแอตเทิลที่เขาย้ายไปอยู่กับแม่ของฉัน โรเบอร์ตาและแม่เจอกันที่งานแต่งงานของพ่อแม่ของฉัน และกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน ตอนนั้นพ่อก็กังวลนิดหน่อยว่าภรรยาของเขาจะขโมยเพื่อนของเขาไป แต่จริงๆ เขาควรจะกังวลว่าเพื่อนคนนี้จะขโมยภรรยาของเขาไปต่างหาก แม่ของฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองหน้าตาดีอะไร แต่ทว่ากับโรเบอร์ตาเข้ากันได้ดีมากๆ และความรู้สึกของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นจากมิตรภาพสู่ความรัก แต่พวกเขาก็ไม่ได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันตอนนั้นเลย เพราะโรเบอร์ตายังเป็นเพื่อนของพ่อและไม่อยากทรยศเขา และแม่ก็ตั้งท้องฉัน และไม่อยากทำลายครอบครัว พ่อของฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย หลังจากนั้นโรเบอร์ตาก็เลิกมาเยี่ยมพวกเขาเป็นเวลาถึง 5 ปี แต่แม่ของฉันและโรเบอร์ตาไม่สามารถลืมกันได้ง่ายๆ ความรู้สึกของพวกเขายังคงแข็งแกร่ง ถึงแม้ว่าจะมีระยะทางมากั้นไว้ก็ตาม โรเบอร์ตาจึงมาเยี่ยม โดยอ้างว่าอยากเจอฉัน แต่จริงๆแล้ว เธอมาเพื่อบอกความจริงกับพ่อของฉันต่างหาก พวกเธอถึงกับประหลาดใจเมื่อรู้ว่าพ่อของฉันยอมรับเรื่องนี้ได้อย่างง่ายดาย พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่ทำลายชีวิตแต่งงานของพวกเขา ไม่เพียงแค่เพื่อประโยชน์ของฉันเท่านั้น แต่เพื่อประโยชน์ของกันและกันด้วย พวกเขายังคงรักกัน ถึงแม้ว่าความรักของพวกเขาจะแปลกไปจากคู่รักทั่วๆไปก็ตาม พวกเขายังชอบอยู่ด้วยกัน แม่และโรเบอร์ตาเจอกันเป็นประจำ และโรเบอร์ตาเองก็โอเคกับเรื่องนี้เช่นกัน เพราะเธอไม่คิดจะย้ายออกจากแวนคูเวอร์อยู่แล้ว และหลังจากนั้นไม่นาน พ่อก็มีแฟนเป็นของตัวเอง สถานการณ์พ่อแม่และแฟนของพวกเขาเป็นอะไรที่แปลกมากๆ แต่ก็มีรายละเอียดหนึ่งที่สำคัญที่สุด ทุกคนในความสัมพันธ์นี้พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่มากๆ แถมพวกเขาทุกคนมีความสุข และเมื่อฉันรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว ภาระสุดท้ายของพ่อแม่ก็หายไป ฉันเลยไม่มีทางเลือก นอกจากต้องยอมรับสถานการณ์นี้ แต่ยังไงฉันก็ว่ามันแปลกมากๆอยู่ดี ฉันหวังว่าคุณจะไม่ตัดสินพ่อแม่ของฉันนะ เพราะพวกเขาเพียงแค่เสาะหาความสุขในแบบของพวกเขาเอง และฉันก็ดีใจมากที่ในที่สุดฉันก็สามารถเล่าเรื่องราวนี้ให้คนอื่นฟังได้ เพราะฉันไม่สามารถบอกใครได้แม้แต่เพื่อนสนิทของฉัน แล้วอย่าลืมกดไลค์และติดตามรับข้อมูลจากช่องนี้